เด็กมันแค่แบบแต่มันต้องแบบ ใช่ป่ะพี่
เอาจริงๆได้ไหมอ่ะ ฮะ
ร้อยยัง ร้อยยังโซ่
เออแล้วเมื่อกี้ทำเมื่อกี้ทำทำไมทำไมถึงไม่ถึงร้อย
ทำไปเท่าไหร่เมื่อกี้
เจ็ดสิบครับ
เจ็ดสิบอีกสามสิบไปไหนอ่ะ
แล้วทำไมมาเมื่อกี้รอบแรกไม่มาถึงร้อยเลยล่ะฮะ
คุณติวใจเย็นก่อน ดูหน้า
ตาพิมพ์นะ
ตาพิมพ์นะ
เคร้อยยังเค
เออ
รอบนี้ร้อยแล้ว
ยังครับ
ยังครับ
ตั้งใจนะดูแข็งแรงหมดเลยนะ
หนาวมากเลย
นิ่งอยู่ในความมืดแล้วต้องนิ่งอย่าขยับ
บนทางเดินแห่งความฝันนี้ อาจไม่มีพรมแดงปูทาง
อุปสรรคขวางน้ำมากมายเหลือเกินโอ้ แต่จุดหมายปลายทางของใจจุดพลังให้ฉันมีแรงก้าวไป ฝันนั้นไกลแค่ไหนจะไขว่คว้า
บนทางเดินที่ดูยาวไกล กายและใจ ยังคงเดินไป
จะไม่มีวันไหนที่หันหลังกลับ โอ้ อาจจะล้มที่มีน้ำตาก็จะลุกขึ้นมาด้วยตัวฉันเองฉันมั่นใจกับทางที่เลือกเดิน สักวันจะเป็นอย่างฝันใฝ่ จะทำให้ได้
เท่าไรทุ่มเทกายใจ
ให้ดังฝัน
เริ่ม ล้างให้หมด
จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟ้าฟ้า
คว้าเอามาดึงใจฝัน
จะไปถึงปลายทางในวันนั้น
จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ จะไปเป็นดาวโดด
ให้ทุกสายตาจ้องมอง
ไปไขว่คว้าเอา
ให้คนชื่นชมตัวฉั
ไปให้ถึงปลาย
น สักวันต้องเป็นของเรา
คนดังที่
สักวันต้องมีวัน
นั้นไม่เคยยิ่งใหญ่เกินใจ ของคนอย่างฉันจะให้ฝัน
ของฉันกลายเป็นจริงให้ได้
ไม่เคยท้อ
ไม่เคยถอย
บอกตัวเอง
บอกกับใจว่าสักวัน จะต้องเป็นวันของฉัน I can't understand the tear I can't understand the tear I can't understand the tear
เออเดี๋ยวนะหยุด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 ท่านั้นก่อน แคททำอ่าไอไอไอต้องทำให้เหมือนแคทถึงจะสวย อย่างเงี้ยตัวแล้วบิดมาอย่างเงี้ย เออ เนี่ยตัว N N อย่างอย่างเงี้ยถูกถูกอ่าถึงจะสวย กว้างๆอย่างนี้เลย N N ไว้ถูก เพราะมันมันแทบจะเป็นบรอดเวย์สไตล์อยู่แล้วใช่ไหมคราวเนี้ย เพราะฉะนั้นไอ้ท่าเตะกับย่อที่อย่างเนี้ยต้องให้สวยและพร้อมนะ เพราะมันมีอยู่แค่สองหนเท่านั้นเองอ่ะ มันจะโชว์ความเป็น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 บรอดเวย์ได้ มันจะสวยงาม เออโอเค อ่ะ พอคุณครูว่าไงคะ
โซ่ก่อนไหม
คุณครูแดนซ์ว่าไงคะกับอันนี้
อ่า โซ่ มันยัง มันยังหันมาแล้วมันกลายเป็นโซ่แล้วก็กางขาเยอะไปหน่อย เออ เออ
เมื่อกี้อ้ามาก
อ้ามากกว้างมาก
เราต้อง keep character เพราะว่า ชุดที่เราใส่อ่ะเออเราต้องเราต้องปรับบุคลิกให้เข้ากับชุดด้วย แล้วก็ รู้สึกว่าทุกคนน่ะ ตอนซ้อมอ่ะทำได้ดีกว่าตอนนี้ ซ้อมตอนซ้อมคลาสวันพุธวันพุธนะคะยังดีกว่าซ้อมใหญ่ แต่ไม่รู้ว่าเพราะอะไรเหมือนกัน
แล้วก็เรื่องไหล่ เออ บอกทุกบอกบ่อยมากว่าเปิดตัวเองขึ้นหน่อยค่ะ อย่าหลังค่อม จัดระเบียบร่างกายให้มันดูสง่าหน่อยอะค่ะลูกจะได้ไม่ต้องดูหดหู่มาก โดยเฉพาะเนส เอิร์ธโซ แคทมีบางทีแล้วก็เรื่องแคทเรื่องเดิน เรารู้อยู่แล้วถูกไหมเออเรื่องเดินหนูยังไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่ สำคัญมาก
อ่าแล้วก็
ทำแบบ
เปิดมือด้วย
ทำแบบฝึกหัดที่ครูคิมให้เลยบ่อยๆสำหรับหนูนะ
อ่า
หนูเลยนะ
แคทอย่าลืมจังหวะนี้พอเดินลงปั๊บจะลืม
จังหวะเปิดมืออ่า
ใช่
คือคือคุณ
มันจะมีเสียงดนตรีอยู่แล้วมันจะแววขึ้นมาพอดีอย่างเงี้ยอย่าลืม
คืออยากให้เด็กๆทุกคนแบบ ทำให้เหมือนจริงอ่ะจินตนาการว่าตัวเองอยู่ในชุดที่สวยที่หล่อที่สุดอะค่ะคือคือตอนเนี้ยที่หนูทำอะค่ะมันยังไม่ grand เท่าเท่าท่าที่ครูเขา choreograph ไว้อะค่ะ
อืม
เออคือมันต้องหนูต้องนึกสภาพไปใส่ชุดราตรีมาแล้วมัน มันมันป๊อปไม่รอดหรอกคือตอนนี้มันเป็นป๊อปอะเออมันต้องแบบ
รู้สึกอืม รู้สึกเหมือน เหมือนแบบน้องๆชิวอะ
ใช
เหมือนเหมือ่นวันนี้เราไม่ได้มาซ้อมใหญ่เหมือนวันนี้แบบแค่มา
ใช่
อืมลงท่าลงท่าทวนท่าอย่างงี้
ซ้อมให้ดูชิวๆเออทวนท่าให้ดูอะไรอย่างเงี้ย
อืมแล้ว
มันก็เลยรู้สึกแบบนั้น
คือต้องให้รู้สึกว่าตัวเอง grand หรูหราคือพอหนูรู้สึกตัวใหญ่อะค่ะไหล่มันจะเปิดขึ้นมาเองเลยอะเพราะหนูไม่มีทางใส่ชุดสูทแล้วแบบ เห็นว่าคือแล้วแล้วทำเพื่ออะไรเดินเพื่ออะไรคือคุณไม่รู้ว่าถ้าจำได้ลืมหรืออะไรอะค่ะหน้าที่ของคุณคือต้องทำให้เขาจับไม่ได้ นะแล้วคือไปเพื่ออะไรดูฉันสิฉันสวยแค่ไหนยังไงเดินยังไงเดินเพื่ออะไรเดินไปหาใครเพื่อให้เรามาเกาะกลุ่มกันถ้าไปใกล้คนดูขึ้น ทุกอย่างมีเหตุผลนะคะแล้วก็ ถ้าผิดอะ หรืออะไรเงี้ยอะไรรบกวนสมาธิอะ สมาธิดีๆอย่าไปมองคือหลายๆคนมีบางคนนะคะมันจะหลุดมองหลุดเช็คอุ้ยเพื่อนไปไหนแล้วอุ้ยครูยุกยิกครูว่าอะไรนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้ต้องไม่เกิดขึ้นแล้วนะคะแต่คอนเนเนวขอ ทำไงก็ได้ให้ตัวเองรู้สึกไฮโซที่สุดตอนนี้ นะจ๊ะสำหรับเพลงนี้วีคนี้
ไฮโซแต่ไม่ได้เย่อหยิ่งนะ
เออรู้สึกแบบแกรนตัวใหญ่
ไม่ได้แบบ ไม่ใช่นะ
อยากให้รู้ทุกคนรู้สึกว่าสง่า
อืม
สวยสง่าเออ
อืม
นะคะ
อ่ะคุณครูร้องค่ะ
เอิร์ธครับประสานนะครับไฟฟ้าระวังเมื่อกี้ยังเตี้ยไป
ไม่ไม่อะเรารู้สึก
ซันนี่อย่าลืมประสานด้วยนะครับ ก็ที่เหลือก็โอเคนะ เมื่อกี้ขึ้นมาเพราะเลยทั้งหมดแคท save เสียงไว้ก่อน โอเค
เพราะฉะนั้นก็อย่างที่คุณครูแดนซ์บอกพี่มีความรู้สึกว่าความที่ท่าเต้นของอาทิตย์เนี้ยมันต่างจากอาทิตย์อื่นๆแล้วก็ไอ้ mood เก่าๆที่จะมาแบบไม่มีแล้วมันต้องแบบว่าหน้าอย่างเงี้ย ทุกสิ่งทุกอย่างมือก็ต้องอย่างนี้ไม่ใช่ไม่ใช่
เหมือนเคใส่รองเท้าไม่ถนัดนะ
แบอย่างนี้เฉยๆ คือนึกออกไหมว่ามือรูปมือก็ต้องสวยรูปมืออย่างเงี้ย
ไม่ถนัด
มือมันจะต้องนึกออกไหมว่ามันจะงอหน่อยๆแล้วนิ้วชี้มันจะชี้ไปอย่างเงี้ยมันคือท่าแบบเนี้ยแม้กระทั่งท่าที่ที่บอกว่าเตะแล้วก็ย่อปึ๊บ อย่างเงี้ยมันก็ต้องสวยคือคือถ้าทำแล้วแบบเตะอย่างเงี้ยเฉยๆมันยังไม่สวยมันเร็วอ่ะมันเตะ ตึงตึงตึงมันต้องสวยหรือท่าที่ ออกมาทุกคนก็ต้องงามเดินก็ต้องเดินพร้อมกันนะไม่ใช่ว่าทุกคนจะก้าวขาไหนก็ได้พอออกมายืนข้างหน้าแล้วมันตลกมากที่ขามันไม่เท่ากันขามันคนขามันคนละคนละที่ เอาละไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้เช็คให้ดูอีกทีนึงตอนนั้นแบบเบาๆแต่ร้องเบาแต่เอาท่าเต็มพรุ่งนี้